หมากเป้งนาเป็นหน่วยแล้วเด้อครับ เดี๋ยวบ่าวกึ่มสิพาเก็บไปตำกินแซ่บๆ ก่อนเก็บเฮาก็เด็ดหยำเบิ่งก่อนครับ บาดเทื่อเพิ่นแข็งเพิ่นสิกินบ่ได้ครับผม อันนี้แข็งแล้ว อันนี้ก็อยากอ่อนโพดครับผม ใส่บ่ได้ เดี๋ยวไปหาเอาต้นใหม่ครับ ใส่ได้บ่ต้นนี้ จะไปทางแข็งละ บ่เอา อันนี้ละพวงหนึ่ง อ้าว ต้นนี้ลักเป็นแต่ยามเหิง จนสุกแล้ว หน่วยสุกเพิ่นสิหวานหอมนะครับเด้อ เวลากินก็ร่อนกินเนื้อเพิ่นแล้วก็คายเม็ดถิ่มครับ พอแล้วครับ สี่ช่อ ส่ำนี้ก็กินบ่เบิดดอก